สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจชาว ซัคเซสมอร์ ผมวัชเศรษฐ์ ตีรัตนาพรนะครับ นักธุรกิจตำแหน่ง Blue Diamond นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอการตั้งเป้าหมายและความฝันในแผ่นนี้นะครับผมเองก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับตัดสินใจนะครับทำธุรกิจ ซัคเซสมอร์ มาทั้งหมดนะครับยี่สิบ กว่าเดือนนะครับประมาณเกือบสามปีละนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่ง Blue Diamond นะครับโดยการเริ่มต้นธุรกิจของผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีเป้าหมายนะครับแล้วก็มีความฝันที่เรียกว่าชัดเจนมากๆนะครับและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆนะครับพี่ๆแล้วก็น้องๆที่ได้รับฟังวิดีโออยู่ขณะนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่มีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตทั้งสิ้นใช่ไหมครับผมคิดว่าวันนี้ถ้าเรามีความฝันมีเป้าหมายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับผมมองว่าเราต้องเรียกว่าสามารถตั้งโจทย์ชีวิตนะครับของเราให้กับเราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเองวันนี้เรามารู้ก่อนว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ยคืออะไร นะครับเพื่อนๆมีความฝันไหมครับ ผมเชื่อว่ามีอย่างแน่นอนนะครับความฝันของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับความฝันของแต่ละคนอาจจะเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ที่เรียกว่าไร้แบบขีดจำกัดมีเงินเก็บในบั้นปลายชีวิตสักสิบล้านยี่สิบล้านหรือสามสิบล้านหรือบางคนอาจจะฝันเป็นร้อยล้านนะครับผมหรือความฝันของคนบางคนนะครับก็อยากจะมีบ้านในฝันนะครับผมเรียกว่าเป็นบ้านที่ครอบครัวมีความสุขนะครับมีสระว่ายน้ำมีสนามฟุตบอลนะครับมีเฟอร์นิเจอร์มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบวงจรเลยนะครับสำหรับครอบครัวนะครับแล้วหรือบางคนอาจจะฝันในเรื่องของรถยนต์ในฝันอ่าบางคนอาจจะฝันได้มีโอกาสขับรถ Lamborghini อ่านะครับ Ferrari หรือแม้กระทั่ง Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับและรวมถึงบางคนอาจจะฝันในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับรอบโลกเลยนะครับเรียกว่าเที่ยวตั้งแต่ทวีปอเมริกายุโรปนะครับเอเชียนะครับไปทั่วโลกแบบเรียกว่ามีไลฟ์สไตล์ของตัวเองมีความฝันของตัวเองนะครับและได้มีโอกาสไปพิชิตนะครับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับนี่คือความฝันของใครหลายๆคนหรือรวมถึงนะครับความฝันที่จะมีครอบครัวที่มีความสุขนะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องของรายได้หรือเรื่องของเงินนั่นเองนะครับแล้วผมเชื่อว่าความฝันข้อสุดท้ายที่ผมว่าเพื่อนๆมีไม่ต่างกับผมครับก็คือในเรื่องของ financial freedom นะครับหรือในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลานะครับผมเชื่อว่าวันนี้ดีไหมครับเพื่อนๆถ้าเราสามารถมีเครื่องมือที่ทรงพลังที่ชื่อว่า ซัคเซสมอร์ และสามารถสร้างนะครับ Impact ในการสร้าง Passive Income ขึ้นมาในธุรกิจนี้โดยที่เราหยุดรายได้เราไม่หยุดนะครับหรือเราป่วยรายได้เราไม่ได้ป่วยตามหรือวันใดวันหนึ่งนะครับเราอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วรายได้ตรงนี้ก็ยังสามารถส่งต่อเป็น มรดกตกทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานหรือรุ่นเหลนของเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านะครับวันนี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความฝันในแต่ละฝันที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเองผมบอกเลยว่าวันนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการทำธุรกิจนี้คือเราต้องค้นหาความฝันของเราให้เจอนะครับเขาบอกว่าเราต้อง find your dream and find your passion เราต้องหาความหลงใหลของมันให้เจอนะครับผมบอกเลยว่าเคล็ดลับที่ผมประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้นะครับก็คือผมหา passion ของผมเจอผมรู้ว่าถ้าผมสำเร็จในครั้งนี้สิ่งที่มันจะมี impact หรือผลกระทบในเชิงบวกต่อใครมีต่อครอบครัวมีต่อคุณพ่อคุณแม่มีต่อญาติมีต่อพี่น้องและมีต่อแฟนมีต่อคนรู้จักรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นผมหา passion ผมจนเจอนะครับผมเลยตัดสินใจเรียกว่าสำเร็จกับ Success More เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราคิดแบบนี้ครับว่าในอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่ผ่านไปนะครับมันไม่ใช่ปัจจุบันนะครับผมอยากให้เรามองสิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่มองสิ่งที่หายไปนะครับมองสิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่มองสิ่งที่หายไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องอยู่กับปัจจุบันครับและเราต้องพยายามหาให้เจอว่าเราต้องการอะไรเพื่อกระทบอะไรและมี Impact ต่อใครนะครับผมแล้วที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจ Success More เนี่ยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงไหมครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นชีวิตเราเลือกได้ เรา choose เรา choose myself นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเลือกแบบไหนดีครับแบบที่หนึ่งนะครับเมื่อบั้นปลายชีวิตนะครับเมื่อแก่ตัวลงไปนะครับถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาต้องไปนั่งรอนอนรอหรือยืนรอในโรงพยาบาล รัฐบาลอย่างนี้ดีไหมครับผมเชื่อว่าไม่ดีแน่นอนหรือ นะครับต้องทำงานทำงานทำงานไปเรื่อยๆตลอดจนทั้งชีวิตทั้งชีวิตทั้งชีวิตนะครับแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนนะครับหรือแบบที่สองดีครับชีวิตที่มีความสุขตอนบั้นปลายชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลดีไหมครับถ้าเรามีเงินเก็บที่มากพอและเมื่อยามเราเจ็บป่วยนะครับเราก็สามารถรักษาในโรงพยาบาลที่เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนมีความพร้อมสรรพในเรื่องของการรักษาการดูแลแล้วก็ในเรื่องของการพยาบาลหรือนะครับอิสรภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปรอบโลกเลยโดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของรายได้หรือของเรื่องของเงินเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเลือกแบบที่สองแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับชีวิตเราเลือกได้เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเพื่อนๆว่าทำอะไรดีครับสำหรับผมเองมีโจทย์เต็มไปหมดมากมายเลยนะครับสำหรับเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับงานอันดับแรกครับงานประจำดีไหมผมเคยถามงานประจำมาแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นงานที่ดีมากๆแต่มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้หรืองานราชการนักลงทุนนะครับหรือในส่วนของอะไรครับเล่นหุ้นนะครับอสังหาริมทรัพย์หรือเราจะเล่นหวยดีครับพี่อ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรียกว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์เราได้และในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถามว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทั้งคนตกงานก็เยอะโรงงานก็ปิดเยอะนะครับเรียกว่า เศรษฐกิจดาวดาวดาวไม่ใช่ประเทศไทยนะครับยุโรปก็เป็นอเมริกาก็เป็นทุกประเทศทุกทวีปนะครับเป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรดีถ้าวันนี้เรามีความฝันที่มันใหญ่มากๆเราจะสามารถทำอะไรที่มันสามารถตอบโจทย์นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับในเรื่องของความฝันนะครับผมเชื่อว่าความฝันของผมบนนะครับบนรูปใบนี้นะครับก็อาจจะเหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับผมอยากมีบ้านนะครับที่เรียกว่าอยู่ครอบครัวแบบมีความสุขนะครับมูลค่าสักห้าล้านบาทนะครับมูลค่าห้าล้านบาทนะครับแล้วก็มีรถยนต์นะครับเรียกว่าไว้ขับขี่นะครับไปท่องเที่ยวนะครับทั่วประเทศเลยนะครับมูลค่ารถยนต์สักสี่ล้านบาทนะครับหรือนะครับเงินเก็บและก็เงินเก็บนะครับอีกสักเงินเก็บบั้นปลายชีวิตอีกสักหนึ่งล้านบาทนะครับเบ็ดเสร็จมูลค่าความฝันของผมเท่าไหร่ครับมูลค่าทั้งหมดถึงสิบล้านบาท สิบล้านบาทถามว่าสิบล้านบาทเยอะไหมครับเพื่อนๆผมบอกเลยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จและสามารถตอบโจทย์ความฝันสิบล้านบาทได้ถ้าวันนี้ความฝันเรามูลค่าสิบล้านบาทถ้าผมยังใช้เครื่องมือเดิมๆนะครับที่สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้เดือนละ สองหมื่น บาท รายได้เดือนละ สองหมื่น บาทนะครับถามว่ารายได้เดือนละ สองหมื่น บาทนะครับใช้แบบประหยัดสุดๆเลยใช้แบบเรียกว่ามีเงินเก็บเงินออมเต็มที่เลยนะครับเรียกว่าไม่ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยเลยนะครับมีเงินเก็บเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ในความเป็นจริงอยากจะถามเพื่อนๆว่าหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเก็บยากไหมครับผมบอกเลยว่ายากมากเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น บาทเอาเป็นว่าเก็บได้แล้วกันนะครับสมมุติว่าเก็บได้นะครับถ้าเราเก็บเงินเก็บเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทความฝันเราสิบล้านบาทมาดูกันครับว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลากี่ปี เราจะต้องใช้ระยะเวลากี่ปีนะครับ หนึ่งปีผ่านไปครับผมเก็บเงินได้ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทความฝันผมมูลค่าเท่าไหร่ครับสิบล้านบาทเอา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทลบก็เหลือประมาณเก้าล้านกว่าถามว่าใกล้เป็นจริงหรือยังครับโอ้โหยังอีกห่างมากๆนะครับผมต้องเก็บไปถึงสิบปี สิบปีถามว่าสิบปีเก็บเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมจะได้เงินเก็บประมาณนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทถามว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทขาดอีกเท่าไหร่ครับประมาณอีกเก้าล้านกว่าๆเช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าผมจะต้องเก็บเงินเพื่อพิชิตความฝันหรือตอบโจทย์ความฝันให้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยปีนะครับถามว่าหนึ่งร้อยปีคุณรอไหวไหมครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่รอแน่นอนเพราะเวลามันผ่านไปทุกวันทุกวันทุกวันมันทำให้นะครับศักยภาพเราก็น้อยลงทุกวันทุกวันถ้าเราไม่หาเครื่องมือที่มันสามารถ challenge ไม่สามารถหาเครื่องมือที่มันสามารถตอบโจทย์และส่ง impact ตรงนี้ไปยังคนรอบข้างหรือครอบครัวเราได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าร้อยปีเรารอไม่ไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นความจริงนะครับในโลกของทุกๆคนผมเชื่อว่านะครับวงกลมของรายได้ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะไม่เข้ากับวงกลมขนาดของความฝันของเรา นะครับเพราะขนาดของความฝันเรามันใหญ่มากมันใหญ่เรียกว่าใหญ่กว่ารายได้เราหลายสิบเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขนาดวงกลมไม่เท่ากับขนาดของความฝันนะครับโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่สองวิธีครับในการทำให้มันตอบโจทย์วิธีแรกครับคือหนึ่งลดขนาดของความฝันลงเลย ลดขนาดของความฝันลงนะครับเรียกว่าอยากมีเงินเก็บสักหนึ่งล้านบาทอยากมีรถมูลค่าราคาสี่ล้านบาทอยากมีบ้านราคาหลังละห้าล้านบาทไม่เอาแล้วครับก็เรียกว่าลดราคาสัก สี่แสน บาทนะครับบ้านราคาสัก ห้าแสน บาทและเงินเก็บสัก ห้าหมื่น บาทพอเรียกว่าลดขนาดความฝันของเราลงเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเลือกวิธีนี้ครับแต่ผมเชื่อว่าอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ใครหลายๆคนก็อยากจะได้เหมือนกันก็คือในเรื่องของการเพิ่มขนาดของรายได้นะครับให้เข้ากับขนาดของความฝันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มขนาดของรายได้ให้เท่ากับขนาดของความฝันผมบอกเลยว่าเนี่ยแหละคือวิธีที่สุดยอดและเป็นวิธีที่คนที่ประสบความสำเร็จเลือกใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหาเครื่องมือที่ใช่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแล้วว่าเครื่องมือมันมีเยอะแยะมากมายเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ตัดสินใจถูกแล้วครับเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า ซัคเซสมอร์ เพราะตอนนี้ ซัคเซสมอร์ เองเราก็มีองค์ประกอบที่ครบในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการขยายสาขาไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของสินค้าแล้วที่สำคัญนะครับกลยุทธ์ที่เป็นเสาเข็มหลักของ ซัคเซสมอร์ คือกลยุทธ์ในเรื่องของการพัฒนาและสร้างคนระยะยาวนั่นเองนะครับสร้างนักธุรกิจมืออาชีพระยะยาวนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราเลือก ซัคเซสมอร์ แล้วนะครับเราเป็นเครื่องมือแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะให้ความฝันของเราเป็นจริงได้เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับความฝันเราจะเป็นจริงได้นะครับความฝันเราจะเป็นจริงได้เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนครับเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนในธุรกิจนี้นะครับหลักการตั้งเป้าหมายง่ายๆครับเขาบอกอะไรที่มัน simply is the best อยู่แล้วนะครับอะไรที่มันง่ายๆมันดีที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหลักการตั้งเป้าหมายของผมครับเริ่มตั้งแต่เรียกว่าเราต้องตั้งให้มัน smart คำว่า smart ของผมก็คือ smart แบบ entrepreneur smart แบบผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยถอดคำว่า smart ออกมานะครับ S ตัวแรกนะครับก็คือในเรื่องของการนะครับตั้งเป้าหมายแบบ specific นะครับเฉพาะเจาะจงเลยเจาะจงไปเลยว่าเป้าหมายในเดือนนี้คุณต้องการเป็นอะไรเป้าหมายอีกสามเดือนนี้คุณต้องการอะไรและเป้าหมายภายในหนึ่งปีนี้คุณต้องการอะไรแล้วที่สำคัญในการเจาะจงเป้าหมายของตัวคุณเองยังไม่พอคุณต้องมี standard ในองค์กรถ้าคุณไม่มี standard ในองค์กรเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าองค์กรของเราก็จะมีเป้าหมายไปแบบเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จช้าไม่ใช่ว่าแปลไม่สำเร็จนะครับอาจจะประสบความสำเร็จภายในห้าปีนะครับแทนที่ห้าปีก็ประสบความสำเร็จสิบปี แทนที่จะประสบสิบปีก็เลื่อนเป็นสิบห้าปีเรียกว่าความสำเร็จเราก็เลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราต้องเรียกว่าเฉพาะเจาะจงนะครับฟันธงไปเลยว่าเป้าหมายฉันเดือนนี้ต้องเป็นอะไรให้ได้นะครับต้องเอาอะไรให้ได้แล้วต้องพิชิตอะไรให้ได้นะครับแล้วก็ตัวที่สองครับตัว M ครับ measurable นะครับสามารถวัดผลได้จริงสามารถวัดผลได้จริงหมายความว่าอย่างไรนะครับในการทำธุรกิจนะครับ Success More ผมบอกเลยว่าเราต้องสามารถวัดได้เป็นระยะระยะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งบรอนซ์ในโครงสร้างของตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยเราต้องมี พี วี ข้างซ้ายเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนซ้าย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนขวาเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถวัดเป็นระยะระยะหรือรายสัปดาห์ได้เลยว่าสัปดาห์ที่หนึ่ง พี วี เรามาเท่าไหร่แล้วสัปดาห์ที่สอง พี วี เรามาเท่าไหร่แล้วสัปดาห์ที่สาม พี วี เรามาเท่าไหร่แล้วแล้วสัปดาห์สุดท้าย พี วี เราจะจบที่เท่าไหร่ตามเป้าหรือเปล่าแล้วเราก็ไปวัดตัว vital sign อื่นเช่นจำนวนคนเข้าระบบของเราเข้างาน Y กี่คนเข้า Inspiration กี่คนเข้า The Success กี่คนเราต้องสามารถวัดจากสถิติได้นะครับเพราะสถิตินี่แหละจะเป็นตัวที่กำหนดความสำเร็จของคุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สองคือ measurable คือต้องสามารถวัดผลได้มาดูตัวที่สามครับ attainable นะครับก็คือเป็นจริงได้นะครับวันนี้ถ้าหลายๆคนตัดสินใจแล้วจะมาทำธุรกิจ Success More ผมบอกเลยว่าการที่เราตั้งเป้านะครับควรจะตั้งเป้าอยู่ในความเป็นจริงขององค์กรเราที่เกิดขึ้นเช่นถ้าวันนี้เราตัดสินใจเข้ามาละเราบอกเลยว่าเดือนแรกเราจะเป็นตำแหน่ง Black Diamond อันนี้ไม่มีทางแน่นอนเพราะอะไรครับไม่มีใครเคยทำได้จากสถิติที่ทำมานะครับเพราะฉะนั้นเดือนแรกคุณต้องเป้าเลยต้องเป้าเลยคุณว่าจะเป็นบรอนซ์คุณต้องเป็นโกหรือว่าเต็มที่เลยแพลตินัมนะครับอันนี้ก็สามารถยังเป็นไปได้อยู่นะครับต้องเป็นไปได้สอดคล้องกับความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะครับและรวมถึง relevant นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับกับองค์กรวันนี้ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายผมบอกเลยว่าไม่มี one man show แน่นอนไม่มีซูเปอร์แมนหรือแบทแมนในธุรกิจนี้ครับเรียกว่าเราต้องทำงานเป็นทีมนะครับสอดคล้องกับองค์กรเพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป้าในธุรกิจนี้ต้องตั้งเป้าสัมพันธ์กับองค์กรให้ได้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้หลายๆคนเข้ามาเป้าหมายเดียวกันหมดครับคือต้องเป็น Diamond นะครับเพราะฉะนั้น Diamond นะครับเขาบอกว่า พี วี ของ Diamond เราจำเป็นต้องมี Diamond มี พี วี เท่าไหร่ครับ สี่แสน ข้างอ่อน หกแสน ข้างแข็งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะขึ้น Diamond นอกจาก พี วี แล้วเราจำเป็นจะต้องสร้างนะครับหนึ่งแพลตินัมซ้ายหนึ่งแพลตินัมขวานั่นหมายความว่ามันเป็นงานหลักของคุณละที่คุณต้องต้องลงไปทำงานร่วมกับองค์กรของคุณให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในองค์กรต้องมีเราอย่ามองเป้าของเราคนเดียวผมที่ประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาเรียกว่าไม่เคยเจอท่านไหนนะครับหรือคนไหนนะครับที่มองเป้าของของเราคนเดียวแล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้เรียกว่าน้อยมากๆนะครับเราต้องมองเป้าทั้งกระดานมองเป้าทั้งองค์กรนะครับผมแล้วข้อสุดท้ายครับตัว T ครับ time base นะครับในการทำธุรกิจทุกครั้งนะครับเราต้องมีระยะเวลาเจาะจงและกำหนดระยะเวลาได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับในนะครับทุกๆ ครั้งที่เราตัดสินใจทำธุรกิจ Success More ละเราต้องมี standard ในองค์กรให้ได้ว่า คุณเข้ามา หนึ่ง เดือนนะครับในธุรกิจ Success More คุณต้องเป็นตำแหน่งบรอนซ์หกเดือนคุณต้องเป็นแพลตินัม หนึ่งปีไม่เกิน สอง ปีคุณต้องเป็น diamond คุณต้องมี time base นะครับหรือระยะเวลาที่เหมาะสมในการกำหนดเป้าหมายทั้งของตัวคุณแล้วก็องค์กรคุณให้ได้ ถ้าคุณไม่สามารถกำหนด time base ได้ ผมบอกเลยว่าความสำเร็จมันก็จะเลื่อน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 สุดท้าย ความสำเร็จมันก็ช้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องตั้งเป้าหมายทวนอีกทีนะครับ หนึ่ง เราต้องเจาะจงครับ specific ให้ได้นะครับ สอง เราต้อง measurable นะครับ ก็คือต้องสามารถวัดผลได้จริง สาม ในเรื่องของ attainable คือเป็นจริงได้ แล้วก็ สี่ relevant นะครับ มีความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกับองค์กร และข้อที่ ห้า ครับ มี time based timeline ที่ชัดเจนในการตั้งเป้าหมายนะครับ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายนะครับ หลักการตั้งเป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของเป้าหมายหรือการกำหนดเป้าหมายเนี่ยนะครับ ผมก็เลยอยากแบ่งปันว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องเข้าใจพลังของการซอยย่อยนะครับ ซอยย่อยคืออะไร ซอยย่อยเป้าหมายออกมาเป็นระยะระยะระยะนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะแบ่งปันต่อนนี้ก็คือการตั้งเป้านะครับระยะสั้นนะครับ การตั้งเป้าระยะสั้นก็คือเราจะมีไทม์ไลน์ไม่เกิน หนึ่ง ถึงประมาณ สาม เดือนนะครับ เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เป้าหมายระยะกลางก็คือ สาม เดือนถึงประมาณ หก เดือน ก็คือครึ่งปีนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นครับเป้าหมายระยะยาวครับ ระบุชัดเจนไปเลยครับ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนนะครับ เป้าเราต้องตั้งเป็นช็อตต่อช็อตเลย ใน หนึ่ง ปีเราตั้งไว้ สาม เป้า เป้าสั้น เป้ากลาง แล้วก็เป้าระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มาดูรูปแบบกันครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ การตั้งเป้าหมายนะครับ ตัวอย่างเป้าหมายระยะสั้นนะครับ วันนี้ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ ระบบ สาม สี่ ห้า หก ของ Success More เอส แอล เอ บอกไว้อยู่แล้วว่า ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นหรือ สาม เริ่มต้น คือข้อสุดท้ายคือเราต้องจบตำแหน่งบรอนซ์ให้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราระบุเลยครับ เป้าหมายระยะสั้น หนึ่ง เดือนแรกนะครับ เราต้องสามารถพิชิตตำแหน่งบรอนซ์ให้ได้นะครับ และระบุต่อไปครับว่าเราต้องการรายได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นบรอนซ์เราก็จะมีรายได้ประมาณนะครับ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ในสไลด์นี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกันนะครับ สมมติว่า หนึ่งหมื่น บาทในเดือนแรก และระบุชัดเจนเลยครับว่าเราต้องเป็นให้ได้นะครับ มี time base นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุชัดเจนไปเลยครับ เจาะจงเวลาไปเลยนะครับ ถ้าเราเจาะจงเวลาเราจะมีวินัยกับตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกส่วนใหญ่เขาบอกว่านะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่วิธีการครับ ไม่ใช่ความเชื่อครับ แต่มันอยู่ที่วินัยในการทำธุรกิจนะครับ ความเชื่อก็เป็นส่วนหนึ่ง วิธีการก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ habit นะครับ เขาบอก habit เท่ากับ success นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปนิสัยของคนที่เรียกว่าเป็นผู้ชนะ เป็นผู้พิชิตให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เป้าหมายระยะสั้นเราก็จบตำแหน่งบรอนซ์ให้ได้ มาดูเป้าหมายระยะกลางครับก็คือเป้าหมายระยะกลางประมาณหกเดือนนะครับโดยคนทั่วไปเนี่ยทำธุรกิจ ซัคเซสมอร์ หก เดือนนะครับก็จะจบตำแหน่งประมาณ Ruby นะครับตำแหน่ง Ruby Ruby นี่เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่มี Impact หรือมีผลกระทบเชิงบวกต่อครอบครัวต่อคนที่เรารู้จักมากเพราะคุณจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทถามว่า หนึ่งแสน บาทเยอะไหมผมบอกเลยว่าเยอะมากถ้าถามว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวให้เรามีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทเราต้องลงทุนไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเพราะผมเองก็มีประสบการณ์จากการทำธุรกิจส่วนตัวมาเช่นเดียวกันเรียกว่า ถ้าเราจะมีรายได้เท่าไหร่เราต้องเรียกว่ามียอดขายนะครับประมาณอีกสิบเท่าตัวนะครับลงทุนหนึ่งล้านบาทจะมีกำไรคือประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับเพราะฉะนั้นถามทุกวันนี้เราจะเอาเงินไปลงทุนหนึ่งล้านบาทมีความเสี่ยงไหมครับเสี่ยงสุดๆเลยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้การเมืองไม่นิ่งแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะเป็น Ruby ได้นะครับก็กำหนดไปเลยวันที่สามสิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับชัดเจนไปเลยนะครับหกเดือนเป็นตำแหน่ง Ruby แล้วก็เป้าหมายระยะยาวครับสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีนั่นเองนะครับเราระบุชัดเจนเลยครับเราต้องการพิชิตตำแหน่ง Diamond ตำแหน่งที่มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองตำแหน่งที่เรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินและเวลาระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะรายได้จะมีประมาณ สามแสน บาทนะครับระบุชัดเจนไปเลยครับว่าหนึ่งปีวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านับจากนี้อีกหนึ่งปีนะครับเราจะเป็น Diamond พร้อมกันแน่นอนนะครับอันนี้คือตัวอย่างเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรียกว่ารูปแบบของเป้าหมายหรือว่าพูดง่ายๆว่า target ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นสำคัญไหมตรงนี้สำคัญมากๆถ้าคุณไม่สามารถซอยย่อยเป้าหมายคุณมาได้ผมบอกเลยว่าเป้าหมายใหญ่คุณก็ไม่สามารถพิชิตได้เพราะอะไรครับเพราะเราไม่สามารถแจกแจงนะครับเราไม่สามารถแบ่งผลลัพธ์ของการทำธุรกิจออกเป็นขั้นเป็นตอนได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายนะครับผมก็จะมาแบ่งปันในเรื่องราวของการเทคนิคการตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะครับเทคนิคการตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จอันดับที่หนึ่งครับคุณต้องจินตนาการถึงเป้าหมายบ่อยๆนะครับเขาเรียกว่า the power of imagination นะครับเรียกว่าเราต้องมีพลังของการจินตนาการอยู่ตลอดเวลาผมเองเป็นคนหนึ่งที่ใช้พลังนี้เยอะมากๆถ้าผมอยากได้อะไรนะครับผมจะจินตนาการถึงมันทุกเช้าทุกเย็นทุกก่อนนอนนะครับเขาเรียกว่าพลังของการดึงดูดหรือพลังจักรวาลเขาก็จะส่งมาให้เรานะครับเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเรียกว่าเป็นพลังที่เรียกว่าอภิมหาเศรษฐีระดับ millionaire และ billionaire นะครับเขาใช้กันเยอะมากๆเราต้องจินตนาการถึงผลลัพธ์บ่อยๆแล้วจินตนาการว่าถ้าเราทำแล้วอย่างที่ผมบอก Impact ตัวนี้ผลลัพธ์ตัวนี้มันจะเกิดขึ้นกับใครในเชิงบวกหรือเชิงลบถ้าเราไม่ทำจะเกิดขึ้นเชิงลบกับใครเพราะนั้นวันนี้เราต้องมีจินตนาการถึงความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ผมเองก็เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจ Success More เข้ามาครั้งแรกวันแรกนะครับ ก็เรียกว่าตัดสินใจแล้วครับสำเร็จเป็น Diamond แน่นอน ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมเพิ่งเริ่มต้นเป็นตำแหน่ง Executive หรือตำแหน่ง Supervisor แต่วันแรกที่ผมตัดสินใจคือตำแหน่ง Diamond แน่นอนนะครับ และข้อที่สองครับนะครับมีพันธสัญญากับตนเองและทีมนะครับเราต้อง commit to yourself and team นะครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าการถ้าถ้าเรานะครับต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจ Success More ผมบอกเลยว่าเราจำเป็นต้องมีพันธสัญญานะครับกับตนเองนะครับในเรื่องอะไรบ้าง ในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย ในเรื่องของการกระทำงานพื้นฐาน ในเรื่องของการเข้าระบบ ในเรื่องของการใช้สินค้า ในเรื่องของทุกๆ อย่างที่เป็น factor ที่เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จทุกๆ ด้าน ถ้าเรามี commitment มี belief มีความเชื่อที่มากพอ ผมบอกเลยว่าเราก็จะประสบความสำเร็จที่มากพอเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากเรามีพันธสัญญากับตัวเองแล้ว เราจำเป็นจะต้องมีพันธสัญญาต่อทีมด้วย เพราะว่าวันนี้เราได้มีโอกาสเชื้อเชิญ หรือพูดง่ายๆว่าสปอนเซอร์นะครับคนใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจแล้ว เราต้องเราจะต้องจำเป็นนะครับ หาวิธี หาแนวคิด หาแรงบันดาลใจช่วยให้เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ สอง คือเราต้องมี commit กับตัวเองแล้วก็ต่อทีมนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม ครับ เราต้องปรึกษาแล้วก็วางแผนกับองค์กรอยู่บ่อยๆนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า consult and plan with your leader and team นะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าเราต้องมีการวางแผนครับ แล้วก็ทำงานเป็นทีม อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ในธุรกิจเราไม่มีซูเปอร์แมนแน่นอนนะครับ ไม่มี one man show แน่นอน ถ้าเปรียบธุรกิจเรานะครับ เหมือนการเตะฟุตบอลนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าฟุตบอลเราจะมีต้องมีกองหน้า มีกองกลาง มีโกล มีกองหลังถูกไหมครับ โกลทำหน้าที่อะไรครับ รับลูกแล้วก็ส่งลูกถูกไหมครับ กองหลังมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ defense นะครับ มีหน้าที่ป้องกันนะครับ กองหน้าจากอีกฝ่ายหนึ่ง กองกลางมีหน้าที่อะไร จ่ายบอลไปข้างหน้าครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กองหน้านะครับทำประตูได้ แล้วกองหน้ามีหน้าที่อะไร กองหน้าก็มีหน้าที่เตะลูกฟุตบอลเนี่ยเข้าโกล เห็นไหมครับ ในแต่ละตำแหน่งในแต่ละ position ของมันเนี่ยนะครับ มันมีเรียกว่า relationship อยู่แล้ว มันมีความสัมพันธ์อยู่ เพราะฉะนั้นธุรกิจ Success More เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น downline upline หรือ sideline ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นจิ๊กซอว์เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งใน core leader ของ Success More คือเราต้องทำงานเป็นทีมนะครับ มีอะไรต้องปรึกษา upline มีอะไรต้อง coaching ให้กับ downline ได้ และที่สำคัญต้องไม่ปรึกษาข้ามสายงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่งเลย ที่ทำให้เป้าหมายเราบรรลุได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วสุดท้ายครับเขาบอกว่า how you do anything นะครับ is how you do everything นะครับเขาบอกว่าอะไรที่คุณทำบางสิ่ง ก็คืออะไรที่คุณทำทุกสิ่ง วันนี้ผมเองนะครับเรียกว่าประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมา ผมรู้เลยว่าถ้าผมทำอะไรเดิมๆ วิธีการเดิมๆ เครื่องมือเดิมๆนะครับ แนวคิดแบบเดิมๆ แนวคิดแบบคนจนนะครับ ผมก็จะมีชีวิตแบบเรียกว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม เป็นหนี้เป็นสินเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่านะครับไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่ถ้าผมวันนี้ตัดสินใจเลยครับสำเร็จกับธุรกิจนี้เปลี่ยนใหม่ครับแนวคิดใหม่ วิธีการใหม่ เครื่องมือใหม่ๆ ผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ออกไปเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมก็เชื่อว่าวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่า ซัคเซสมอร์ จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวคุณเอง แล้วก็ครอบครัวคุณหรือญาติพี่น้องของคุณ หรือพูดง่ายๆว่าคนรอบข้างของคุณ ผมมั่นใจว่าถ้าเราสามารถตั้งเป้าหมายนะครับและเอาจริงกับมัน แล้วลงมือทำอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าคุณเป็นไดมอนด์คนต่อไปได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ